ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Stick TV นะครับ ก็วันนี้มาพบกับเกมที่เป็นกระแสร้อนแรงมาก ก็เพิ่ง Open Beta วันนี้เลยทีเดียว ตอนบ่ายโมงบ่ายเกือบบ่ายสองนั่นแหละเกม King Reign นั่นเองครับ โอเคเรามาดูหน้าจอแล้วกัน มีพระมีนักฆ่านะที่ผมดูมี Warrior มี Knight โดยเกมนี้นะครับก็เป็นเกมที่ผมว่าเป็น 7K ที่มันอัปเกรดตัวเองอะ ดูเอฟเฟกต์ เจ้ามี mana เพียงพอแล้วจงใช้ skill กดไปเลย โอ้ กดไปสิ ปัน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 ชื่อเอาเรื่องอะ ที่เราดูเท่านี้ พอเราโจมตีเราก็จะได้เหรียญนี่นะเหรียญ mana ว่ะพอใช้ครบปุ๊บเราก็จะได้ใช้ skill ที่เราใช้ได้นะ ผมลดเสียงนิดนึงมันเสียงจะดังๆไปหน่อย อากเจ้าโอเคไหมแคลรี่ใช่ข้าสบายดีแต่ข้ากังวลกับสิ่งที่ทิ้งไว้เบื้องหน้านู่นเฮ้อ ตกลงพวกเขาไม่ถูกคว่ำลงง่ายๆหรอกพวกเขาจะแข็งแกร่ง โอเคเรื่องมึงเลย skip ไปครับ ต้องรีบเล่นนะ Open Beta เดี๋ยวไม่โหด เจออะไรเนี่ย พ่อมดครับมาละโอเคเจอไหม ยัดท่านี้ไปก่อนเลย ผ่าหัวมั่ง ตัดปัด อันไป นี่รอสี่ก่อนเดี๋ยวผมก็ใช้นี่ไป
Shall we dance?
ตอนนี้ iOS ยังไม่เปิด Download นะครับสำหรับ Play Store ใครอยากจะโหลดก็ลิงก์ข้างล่างเลย มาเทศไปด้วยกัน แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะ ช่วงนี้น้องๆปิดเทอมแล้วหาเกมโทรศัพท์เล่นกันดีกว่า เรียบร้อย ตายไป ยังจะกลับมาอีกเหรอยังไงมันก็แพ้ เดี๋ยวเจอเทพครูหรอก ไปไปไป ตัวละครผมชื่อ Stick นะครับ ก็ add เพื่อนมาได้เลยตัวใหญ่หมดเลย โอเคกำจัดจอมมารสงบสุข blah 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 จนวันนี้เขายังไม่ได้ข่าวของเขา โอเคครับ มาส่วนหน้าจอของเกมนะ หน้าจอออกแนวการ์ตูนมาก ไปยังเมืองหลวง การเดินนี่ต้องกดเอานะ แต่ละที่ เนื้อเรื่องครับ โอเค เรามา arena แบบ 1-1 สิ่งเหล่านี้คือไอเทมที่เจ้าได้รับหลังจากการต่อสู้ไหน ไม่เห็นมีไอเทมสักอันโถ โอเค เราต้องเลือกฮีโร่ครับ โอเค เลือกฮีโร่ได้4ตัวนะเกมนี้ สู้ครั้งหนึ่ง ข้าควรจะออกตามหาเขาอ้าวเสียงอะไรกดที่เขาทำยังไงดีบาบาบา มาดูภาพในเกมกันครับ สวยแบบฉบับการ์ตูนเลยนะ เอฟเฟกต์หมาตีนี่ แอมแมวมาก ตีหัวแม่ง เรียบร้อยครับ เจอบอสละ เป็น วายวูฟ หมาป่าตัวใหญ่ขึ้นมานิดนึง เฮ้ยเรามีนักเวทมาช่วยเว้ย ดอนคิอัม ยูรัว double crush double crush ตีหมูครับ เอาไหมล่ะ เอาไหมล่ะ Don't give up ไม่ยอมแพ้ ไม่ยอมแพ้ก็อิวกันไป อิวที400มันตีที24อิว1,200กูจะตายไหม ตอบเลยว่าไม่ เรียบร้อยครับ เลเวลไม่อัพเลยเหรอ 0% ผมจะอัดสักชั่วโมงเลยดีป่ะ <laughs> กะว่าเทพไปเลย อยากหาเกมเล่นจริงจังสักเกม ใครจริงจังเกมนี้ก็เล่นกับผมได้นะ ไม่แนะนำอะไรกูเลย เสร็จแล้วยังไง โอเค มาหน้าจอนี้ เดินสายตูดไปมา แล้วยังไง นมก็โอ้โห ขนาดนมเดินยังจะเด้งขนาดนั้น ได้มาแล้วครับ 1 ดาวครับ แม่มด ไม่ใช่แม่มดติดพระสินะ โอเค อารีนา 1/2 ครับ ของรางวัลเป็นดาบกับคัมภีร์นะ ไปสู้กัน เกมนี้จากที่เพื่อนผมบอกมานะ จากที่ผมไปอ่านข้อมูลมาก็จะประมาณว่าตัวละครที่ต้องซื้อเอา 3 ดาว 6,000 บี้ ไม่ต้องพูดถึง 4 กับ 5 ดาวครับ หายากมากแน่นอน ก็มันเป็นอะไรที่ท้าทายดีนะ แต่คงไม่พ้นเทพทรู เจอบอสสลามเขียวครับ โดนปักมาเต็มหัวอีกไฟตายซะ หวดรัวไป อุ๊ยอุ๊ยอะไร เบาเบา87% แล้วครับ ก่อนผมลืมบอกนะ ก่อนหน้าเข้าเกมอ่ะมันก็จะมีให้เลือกว่าสเปคของคุณแรมเท่าไหร่ มันก็จะมีขั้นแนะนำก็คือภาพสวยๆ นี่คือของผมเข้าภาพสวยนะ แล้วก็จะมีภาพอีกแบบหนึ่งสำหรับคนที่ โทรศัพท์ไม่เร็วก็เล่นอีกแบบหนึ่งดีกว่านะครับ จะได้ไม่กระตุก โอเค ยังไงต่อ มาดูหน้าจอฮีโร่ครับ อ๋อ ใส่อาวุธใส่ดาบให้ ซึ่งเราตกมาจากด่านเมื่อกี้นะ โอเค ใส่แล้วครับ ดาบใหม่ ตีบวกแน่นอนนะ ตามสเต็ปเกมทั่วไปเลย อ๋อ เอาไอเทมมาบวกนะ บวกหนึ่งละ ไม่ได้ใช้ตังค์บวก ใช้ตังค์ด้วยหรือเปล่า น่าจะใช้ตังค์ด้วยแหละ แล้วก็ใช้ไอเทมด้วยครับ โอเค อัพ skill ครับ ต่อมา อ๋อ skill มี3ขั้นนะ ใช้คัมภีร์อัพครับ เรียบร้อยครับ ขั้น ผมเปิดขั้น2แล้วนะ พลังโจมตี 20% มี3ขั้นทุก skill เลยนะครับ แล้วก็มีเลเวลของมัน ตีบวก skill ไปครับ เลือกปุ่มเกียร์ที่หน้าฮีโร่ครับ ไอเทม ออกกดค้างไว้แล้วก็เลือกไอเทม อ๋อ ตั้งเกียร์ได้อย่างง่ายดายครับ ใส่ auto เกียร์นี่คืออุปกรณ์นะ ติดตั้งอุปกรณ์โดยการกดใส่ auto ได้ โอเค เรียบร้อย ไปครับ อุ๊ย เลือกตัวละครก่อนสิ 2 ตัวครับ ตามเดิม อากาศช่วงนี้ร้อนมาก หลังจากฝนตกพายุเข้ามา โอ้ย ร้อนจะตายวันนี้ ไปลุยกันต่อครับ ไม่อยากใช้ skill เลยเดี๋ยวเก็บไว้ใช้ตรงเจอบอสดีกว่า โอเคเจอบอสแล้วครับ นี่เราได้นี่ เราได้แม่มดมาช่วยนะ แหลมแมว อันนี้คือตัวฟรีนะครับ3ตัวมันน่าจะให้มา4ตัวเลยหรือเปล่าแต่ตอนนี้3เนี่ยน่าจะ1ดาวหมดเลยแหละ โอเคครับ โอเคเราได้ตัวฟรีมาเป็นน่าจะได้ตัวฟรีนั่นแหละเป็นแม่มดนะแม่มดไฟ ไม่รู้มันจะให้เราไหม รอยนี่มันเป็นตัวที่อยู่ที่หน้าจอนะโหดมาก5ดาว โอเคครับมาถึงหน้านี้เราก็ น่าจะได้ตัวใหม่แล้วล่ะเป็นแม่มดนะ ต่อไป กางเกงในเปิด น่ารักมากครับ1ดาวครับ ก็ดีนะท้าทายดีในการหาตัวดาวสูงๆได้ตัวดาวน้อยๆก่อนครับไม่รีบ โอเคกดไล่รางวัลนะ ไอเทมเพื่อการพัฒนารวดเร็ว75และ100บาท เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันครับ โอเคโฆษณามารัวๆโอเค คูณ2ไปครับล็อกอินวันแรกครับ เรียบร้อย โอเคเราเข้ามาที่หน้าต่างฮีโร่ครับตอนนี้ผม มากด อัปเกรดทักษะก่อนดีกว่า skill ครับ นี่ ตีบวกครับ โอเคตีบวกตันแล้วนะตัวนี้ก่อน skill ออกไป โอเคตัวต่อไปครับแม่มดครับ เรียบร้อย อุปกรณ์เรายังไม่มีอะไรนะ โอเค3ตัวไม่มีอะไรใหม่ครับ ต่อมาดูที่ quest ครับ แจ้งปัญหาแจ้งปัญหาทำไม อ๋อแจ้งปัญหานี่คือได้รับเหรอโถกลายเป็นคำว่าแจ้งปัญหา กูขำโอเค เรียบร้อยครับ ความสำเร็จ ช่วงนี้สะสมรูบี้ไปก่อนนะเผื่อมีกิจกรรมดีๆอะไรก็ค่อยใช้ทีเดียว โอเคครับเรามาดูตรงอีเวนต์ดีกว่า อีเวนต์มีกิจกรรมนะครับ75บาทกับ100บาทฮีโร่ครับ2ดาว 4,000 บี้4ดาว3ดาว 6,000 สายฟรีนี่ก็น่าเงิบกันไป โอเคซื้อฟรีนะ นี่อุปกรณ์แน่เลยไป โอ้โหเกมนี้เนื้อนมไข่เต็มที่ ไปครับ ได้มาเป็น ถุงมือโง่ๆ1ดาวโอเคเดี๋ยวรอสุ่มใหม่อีกทีนะครับสุ่มได้5ครั้งฟรีนะ โอเค อันนี้ก็ฟรีนะเรียก summon มา ขอโหดๆหน่อย ได้มาเป็นชุดโง่ๆ โอเคครับก็ยังดีชุดโง่กับถุงมือโง่ๆ ใช้งานเป็นขวด potion นะ stamina อัปเกรดเป็น ชิ้นส่วน เทพทรูอย่างแท้จริงเกมนี้ โอเคครับ มีกระเป๋ากันมาใส่ของกันครับ อ๋อเจ้ากับอาชีพนะอันนี้เป็นของอาชีพนักเวทใช่หรือเปล่า เดี๋ยวผมดูให้ ของเกมนี้จำกัดอาชีพด้วยนะครับ จำกัดเลเวล30ลำดับที่2ถุงมือฝ้ายขาว จำกัดเลเวลด้วย จำกัดเลเวล23ครับ ใส่ไม่ได้โอ้โหเกมนี้ต้องอัพเลเวลด้วยนะของก็จำกัด โอเคไม่เป็นไร ได้มาไม่ได้ใส่ก็ ช่างมันครับเดี๋ยวเราได้ใส่แน่นอนเล่นกันยาวๆ โอเคครับไปด่านต่อไป ใครชอบนมนี่เกมนี้นี่เต็มที่เลย อ๋อมี damage per second ให้เราดูด้วยนะซ้ายมือบน มันจะเปลี่ยนเป็น HP per sec เราดู damage ได้ด้วยนะตัวไหนเยอะสุด นักเวทครับล้นๆครับ skill ของนักดาบนี่ up สูงกว่านักเวทขั้นหนึ่งนี่ทำให้ damage ต่างเยอะเลยนะ เรียบร้อย เปลี่ยนฮีโร่รายชื่อฮีโร่ต่อไปครับ ไปเราไปลุยกันยาวๆก่อนแล้วกันจนกว่าเราจะสู้ไม่ไหว ช่วงนี้น้องๆปิดเทอมแล้วนะ ก็มาเล่นเกมนี้กับผมดีกว่า ใครเล่นก็เมนด้วย แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ไว้ด้วยนะครับ น้องๆปิดเทอมผมนี่กำลังจะ midterm แล้ว ช่วงเวลาแห่งการนอนหายไปแล้ว มอสแมงมุมครับ มีตัวมาช่วยเราละ เป็นโลกนะครับ หย่ำเลย ตัวฟรีก็แจกมา4ตัว จัดไป ได้รางวัลมาครับ ป้อมปราการเหล็กจุดเคเซ็กซี่ ร้อนโว้ย โหลดนานไปอีก โอเค ก็น่าจะได้ตัวใหม่แหละครับ เป็นโลกนะ เป็นตัวเมื่อกี้ อุ้ย Error timeout โอเค <laughs> นึกว่าจะหลุดซะละ โอเคครับ ตัวใหม่มานะครับ The Flag ของเรานั่นเอง หนึ่งดาว แน่นอนหนึ่งดาวอยู่แล้ว เลเวล2นะครับ โอเค ต่อมามาใส่ไอเทมดีกว่า คูเดอร์จำกัดอาชีพด้วยนะ ใส่ได้แต่ นี่ใส่ได้แต่โรกนะครับ เป็น spear เป็นหอก โอเคครับ จำกัดเลเวล1ทำไมใส่ไม่ได้ ใส่ไม่ได้ จำกัดอาชีพอะไร จำกัดเลเวล1หอกคุณภาพต่ำสร้างจากหิน จำกัดเลเวล1ระดับที่2สำหรับแขนถูกฟัน ใส่โอเคใส่ได้นะครับสำหรับวันนี้ ใส่ได้ก็ดี อัพ skill ไปครับ โอเค skill นี้อัพทุกตัวนะ ยังไงก็ต้องใช้อยู่แล้ว ใส่ไม่ได้กันเลยเนี่ย ใส่ไม่ได้สักตัวครับสงสัยต้องเป็นพวกใช้อาวุธหอกแน่เลย ตัวนี้ต้องอัปเกรดทักษะได้อยู่นะครับอัปเกรดกันดีกว่า เพื่อนครับมีเพื่อน add มาหรือเปล่า ยอมรับไปครับ น่าจะใช้ประโยชน์ได้เยอะนะเพื่อนนี้ add ผมมาได้นะครับผมชื่อ Stick ตามซ้ายบนเลย ตรงนี้เราผ่านแล้วไปต่อไปกัน ตีแรงมาก โลกสุดๆครับตีแรงสุดๆกลายเป็น 2,300 damage เลยนะ damage สุดๆไปเลยไปไปไป หงายไปไอหมาโง่ เรียบร้อยครับ ได้เป็นธนูเป็นค้อนเป็นอะไรนะเดี๋ยวเราไปดู ถ้ากดต่อไปแป๊บนึงเดี๋ยวผมทำให้ กดค้างที่ตัวฮีโร่ครับ นี่ก็จะเข้ามาหน้าจอ item นะใส่ได้ เพียงนี้จำกัด ไม่ได้ใส่ไม่ได้ ใส่ไม่ได้หมดเลยนะเป็นธนูหอกแล้วก็ค้อนแล้วก็อะไรเนี่ย hand cannon ปืนครับน่าใส่พวกตัวใช้ปืน โอเคเราใช้ไม่ได้ก็เริ่มสู้ไป เจอแมงมุมแดงครับ เจอบอสละ แมงมุมน้ำเงิน น่ากลัวจัง
Don't give up.
รองเท้าเกาะอันนี้น่าจะมีตัวใส่ได้แล้วล่ะ โอเคครับกดค้างตัวละครนะ ก็จะเข้าไปสู่หน้าต่างไอเทมไม่ใช่ตรงนี้สิ กดตรงนี้กดตรงนี้กดตรงปาร์ตี้ปัจจุบันครับ โอเคไปที่ไอเทมนะต้องมีตัวใส่ได้บ้างแหละ เอาชุดเกราะ เสื้อคลุมครับ จำกัดอาชีพ อันนี้ใส่ได้ครับ โอเคมีตัวใส่ได้บ้างก็ดีครับ เราไปตีบวกก่อนดีกว่า ตีบวกเกาะ ต้องใช้ของในการอัปเกรดนะ เรียบร้อยเกาะบวกหนึ่งแล้ว ใช้นี้แล้วกันเรามีอยู่เหลืออยู่อันหนึ่ง ครับบวกสอง ไปลุย คนเขาก็ทักทายกันนะช่องแชทผมขี้เกียจคุยคุยหน่อยก็ได้ครับ หายไปแล้วช่องแชทที่ หัวหน้าก๊อบลินพาลาดิน มันถึกเว้ยมันถึกเว้ย ตีรัวด้วยเว้ย กระเด็น โอเคถ้าได้มันเป็นสร้อยกับกิจอ่ะรู้เลยเอาไปใส่ตัวอะไร ของเพียบ โอเคกระเป๋าไป ใส่ไปครับ ใส่ไปครับ ใส่สิ เอาค้าง จะค้างงี้สิลูก เดี๋ยวมันค้างอ่ะ อันเนี้ยใส่ได้ โอเคครับได้ละ นี่ใส่กิจไป เรียบร้อยแล้วก็เอากิจของมันมาตีบวกดีกว่า เอากิจอีกอันหนึ่งครับ ที่มันไร้ประโยชน์ โอเค เรียบร้อยนะ แล้วก็ มีเกาะละ ผ้าคลุมจำกัดเลเวลนะอันนี้เลเวล30เยอะเลย ครับครับเฟส ร้อย โอเคไปด่านต่อไปกันครับ เฮ้ยแป๊บนึงสิไปที่อีเวนต์ก่อนเรา สุ่มได้แล้วยังนะ ตรงไหนสุ่มละ นี่สุ่มฟรีครับไป วันละ5 ครั้ง1 ดาวจัดมา โอ้ไม่ได้1 ดาวได้ tier 2ก็ ยังดีครับสีเขียว นี่เอาไปใส่ได้เลยนะ เป็นเลเวล 21 นะครับถึงจะใส่ได้ เกมนี้ต้องเร่งอัพเลเวลเลย โอเค นี่ผมใส่ได้นะ ลองตัวเรียบร้อยครับ แล้วก็บวกสิ รออะไรล่ะ spear บวกนะครับ เรียบร้อย หลังจากนั้นผมก็ รับเงิน รับอีกที ปิรูรู นมเล็กไปหน่อยนะ <laughs> โอเคครับ ผมก็มารีวิวให้ดูแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมาอัดต่อ ก็จะลงคลิปต่อไปเลยแล้วกัน ก็ใครอยากโหลดก็กดข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมแอดเพื่อนกันมาด้วย บ๊ายบายครับ